เวลามันถ่ายคลิปเนี่ยมันเหนื่อยมากนะไอ้ปอนน่ะ
ใช่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่าน
มันย้อนรอยเนาะมันย้อนรอยเนาะ
ทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ
โดดยางนี่คือไม่เหนื่อยเลย
อ่ะ ย้อนวัยนะคะ ย้อนวัยวันเด็กวันนี้วันครูเนาะ
ไม่ถึงอ่ะ
พี่ปอนให้ผ่าน
น้องปอนก็มาเล่นโดดยางกับเด็กๆ
ตีลังกา
ถึงไหมตีลังกาเลย
ดีไหม
ฟื้ย ขวัญใจเด็ก
แล้ว
<laughs> ขวัญใจ
ภาคภูมิใจเนาะ มันโดดยางได้สูงมันภาคภูมิใจ
ร้านนี้
เอาหนึ่งเริ่มใหม่
นะเนี่ย
สูงกว่าเมื่อกี้ก็ได้นะ
เหรอ
จริงไม่เชื่อทำดู
เมื่อกี้ท่าตีลังกาเลยพี่น้อง
เอาสูงสูงสิ เอาสูงสูง
เอาสูงสูงโชว์โชว์โชว์
ไม่ยืนเลยยืนเลยเอาสูงที่สุดน่ะ
กลัวมัน
เอาสูงที่สุด
จะไปเตะเอาตู้เชื่อมเลย
ให้ยืน โอเคไหมไปโดดเลย
หนึ่งสอง
เขาจะ
อย่าเตะตู้เชื่อมนะเว้ย
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่แต่ตัวกลัวไปฟังดูมาก่อน
ตีลังกาแต่ต้องยืน เดี๋ยวหนูยังไม่ได้ยก
เหรอ
เอาแล้วหนูยังไม่ได้ยก
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
เด็กขี้โกง
เอาใหม่
เหมือนจะภาคภูมิใจนิดหน่อย
หนูยังไม่ยก
หนูเอาคางออกไปไกลๆหน่อยนะ
เราล่าเอาคางออกมา
เอาแล้วนะ
กลางแตกเลยเฮ้ย
ก้อนไม่ยืน
เฮ้ยขี้โกง
เมื่อกี้โกง
เอาท่าอื่นได้ไหม
ถ้าอื่นมันขามันไม่ถึงนะ
ข้างไม่เคย ไม่ยืนข้างไม่เคยข้างไม่เคยข้างไม่เคยเดี๋ยวตูไม่ยืนนะ พี่ปอนตีลังกาใหม่
ตอนนี้ก็
ทำไมเหรอ
เอาเขาไม่ยืนอันนี้เขาไม่ยืนเขานั่ง
คือเวลาถ่ายคลิปนี่ FC ส่วนใหญ่จะแบบจะบ่นว่าเหนื่อยตลอดนะ FC แต่ว่าโดดยางนี่คือได้เนาะ
ได้เลย
โกไลโดนให้ตลอด
ใช่
แบบว่าชนะอิสตา
แปลกใจไหมโกไล
ไม่เคยแย่งนะ
แปลกใจไหม
ไปใจอะไร
ตูตายแน่นอนเฮ้ยตาย
เวลามันทำงานมันบ่นเหนื่อยตลอด
ฮะ
พี่ปอนตาย
โดนด่าตลอด
ทำยังไงเหรอ
ใช่ แต่ว่าโดดยางนี่ไม่บ่นเลย
เมื่อเข่าข้างไม่เคย ใช้ข้างไม่เคยโดด
แปลกเนาะ
เอา
ข้างไม่เคยก็สบายนี่ ดู
ดูเหมือนไม่เหนื่อยเลยเนาะ
เดี๋ยวแทน
แต่ถ้าให้ถ่ายคลิปแล้วเดินกระโดดโลดเต้นแบบนี้หนักนะเนี่ย
ข้างไม่เคยเหมือนกันเดี๋ยวไปกินน้ำก่อน
โอ้โหเขาหายหมดแล้ว
น่าจะพรุ่งนี้น่าจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
ยอมแพ้หมดแล้วพี่น้อง
พี่ปอนอะเก่ง
เนาะเห็นไหมเด็กยังชมเลย
เก่งมากเก่งมากสู้ไม่ได้เลย
โอ้ เขาไม่เล่นด้วยอะเก่งเกิน
ไม่เปิดตรงนั้น
เอาออกข้างนอกเอาออกข้างนอก
เกินจนไม่เล่นด้วยแล้วเขาบอก
เดี๋ยวเปิดให้
เก็บของออกแล้ว
เฮ้ยเก่งจังเลย
อ้าวทำไมมันเป็นแบบนี้อ๋อพากันเหยียบเหรอ
ไปกินน้ำดีกว่า ไม่นะ
อ๋อ เหยียบมันก็เลยลง
มิวนะ
มันอ้าไง
มันอ้า
สั้นๆครับผม
ได้
พี่บอล ทำไมเก่งจังเลย
เห็นไหมเนี่ยมันอ้า
สงสัยเขาขึ้นมั้ง
พอแล้ว
มานี่ก่อน
เราขอเคยขอพลาด
ถ้าเอาขึ้นเนี่ยมันได้อยู่ อันนี้มันเชื่อมหลุดแล้วนี่
ตัวส้มหลุด
ต้องเอาสกรูมายิงเอา
เอาสกรูมายิงอีก
ยิงนี่เอา สกรู
เก่งมากเลยพี่ปอนน่ะ
ยิงอันเดียวเอง หลุดแล้ว
เป็นเด็กเลยนะ
ขึ้นไปเหยียบนี่มันก็หลุดแล้วเนาะ
โอ้ขึ้นโหนเนาะ
มันโหแล้วเนาะมันเด็กน้อยเนาะหมูมันดื้อ หมูมันดื้อคอกเจ้านะ
นี่ให้เอฟสด
มันดื้อ
อันนี้ใน FC หลังจากกระโดดยางเสร็จแล้วก็พากันไปกินน้ำโค้กเนาะเหมือนมากเลย
เหมือนเด็กเลย
มันใช่เลยนะหัวโจกเด็กดื้อเลยนะเนี่ย ใช่ หัวโจกเลยแก๊งเด็กดื้อนะ FC
ไม่ดื้อหรอกเพราะว่าพี่ปอนน่ะเล่นเก่งกว่า
นะ เหรอ
แต่อยู่โรงเรียนนะ
อันนี้ขนาดโตนะเนี่ยถ้าตอนเด็กนี่จะขนาดไหน ใช่ตอนเด็กนี่น่าจะมึน
มาเล่นข้างนอกเลยไหม
นะพ่อแม่น่าจะ
ตอนเด็กนะ
หัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊ง
มันจะมีเอายางใส่นิ้วมือ ยกขึ้นสุดแขนแล้วก็เขย่งอีกนะ
ลอล่านะขยิงโกงหนูอีกนะเขาก็ให้มันเท่ากัน
นี่ FC
แบบว่าวิ่งนู่นตั้งแต่4 คูณ 100นะมาเพื่อกระโดดอีนั้นตาเนี้ยตาชุดเขย่งเนี่ย
อืม อันนี้ไม่ได้โม้นะพี่น้องนะ
ใช่ความรู้
ไม่ได้โม้แบบ
คือประสบการณ์ล้วนๆ
ประสบการณ์วัยเยาว์นะ
สมัยเด็กๆเราจะใส่แบบว่ากระโปรงแล้วก็กางเกงซ้อนไปด้วยเพื่อจะ
หนู ถ้าแต่งบินใหม่
อืม
เล่นบะอันนี้
ถ้าแต่งครูสอนทาง
ใส่กระโปรงนักเรียนแต่ยังใส่กางเกงขาสั้นข้างใน
อยู่โรงเรียนพวกหนูก็เล่นยางตลอดมากแต่มีโรงเรียนป.3
เอ้ ยแต่ละคน
เก่งมากคนหนึ่งชื่อเกล
เออเก่งมาก
แล้วถ้าเกิดกระโดดยางเก่งแบบนี้เขามีแบบเกียรติบัตรหรือว่ามีเงินเดือนให้ไหมลูก
มากเลย ไม่มีเล่นเฉยๆ
หรือว่าน่าจะเรียนเก่งดีกว่านะน่าจะเทิดทูน กว่านะ
นี่
อะ
มันเล่นให้เหนื่อย
เขาจะบอกให้
มันเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนใช่ไหมเนี่ยที่เด็กมี
เฉยๆ
ส่วนมากนะไอ้ที่เราไปเรียนไม่ค่อยได้ใช้
เด็กนะ
พี่ปอนนะประวันเล่น
ในชีวิตจริง
อืม
ยาง
อันนี้คือโดดยางนี่คือสามารถเอาไปใช้ในชีวิต
มันประสบการณ์
ก็นี่ไงใช้อยู่เมื่อกี้เนี่ย
อืม
อ๋อไม่แน่นะ
สามารถหลบหลีกลี้ภัยได้
ขึ้นเขาอาจจะแบบโดดโดดโดดโน่นโดดนี่ได้นะเนี่ย
ถูก
ฟรีคิกลงมาเลย
โอ้
แจ๋ว
บอกนี่นี้มาเล่นฝั่งนี้ไหมมันจะได้อันนี้กว่า
นะ
เดี๋ยวพี่ไปถ่ายคลิปฝั่งนั้นก่อนนะ
นี่ยังไม่จบนะเนี่ยยังวางแผนจะมาเล่นฝั่งคอกโน้นอีกนะเนี่ย
ไม่ต้องเล่นฝั่งนู้นฝั่งนี้เล่นข้างหน้านี่ไป้เลยนี่ตากแดดไปเลย
โอ ย มันจะเกินไปมันจริงจังมากเลยนะ
เออมันจริงจังมากเลย
จริงจังเลยมัน
อันนี้น้องปอนก็กลายเป็น
คือเหมือนอยู่วัยเดียวกันเลยนะเท่าที่ผมดูน่ะ
หัวหน้าน้องปอน
แล้วก็
ใช่
ย่อตัวลงหน่อยนึงให้มันเท่าเด็กๆเออเออนั่นแหละเออเออ
เหมือนอยู่วัยเดียวกันเลยเนาะเฮ้ยก้าว
หัวหน้าแก๊ง
เมียโตนี่อัน
หัวหน้าแก๊งนับประวันด้วยนะเนี่ย
หัวหน้าแก๊งพี่น้องเอ้ย
เมียผมเป็นยังไง
เอาพบกันใหม่สวัสดีค่
เมียโตอัน
อยู่ดีๆได้เป็น
ะ
วัยเดียวกันกับเด็กๆ
หัวหน้าแก๊งเลย